ที่น่ารักทุกคน ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากนะคะ ตอนนี้อยู่บ้านที่อุดรนะคะ แล้วก็พี่ชาก็กลับมาอยู่เมืองไทยนะคะ ได้หนึ่งเดือนแล้วนะ ก็เลยอยากทักทายไลฟ์สดนิดๆหน่อยๆนะคะ หวังว่าทุกคนนะคงสบายดีเนาะแล้วก็มีความสุขนะคะในวันหยุดยาวช่วงปีใหม่นะคะ คลิปนี้ไลฟ์สดนี้เนาะแอนก็จะมาขออวยพรนะคะ เอฟ ซี ที่ยังคงติดตามอยู่นะคะ ที่มาเห็นคลิปนี้นะคะก็ขอมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะในวันปีใหม่ก็เดินทางนะคะปลอดภัยในทุกเส้นทางนะคะ ขอให้ดื่มกินนะคะ สังสรรค์อย่างมีสติเนาะขอให้เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนมีแต่รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะคะแอนก็จะมาแป๊บเดียวนะไลฟ์สด ถือว่ามาอวยพร เอฟ ซี ประจำปีก็แล้วกันนะ เพราะว่าปกตินะคะจะอยู่ทางช่องทาง Facebook เนาะไม่ค่อยได้มาทำ YouTube สักเท่าไหร่ อืม สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทาย Say hi say hi นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อใครดูย้อนหลังนะคะ หลายๆคนเนาะมีมีเวลามีโอกาสดูย้อนหลังก็ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยกันแล้วกัน อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันบ้างนะคะ อยากเห็นว่าเออแบบยังมีแบบ F เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ ที่ที่ยังไม่กดยกเลิกการติดตามใครที่ยังกดติดตามอยู่นะคะ เม้นนะคะ เม้นมามาดูหน่อยเนาะโอเคนะคะ แอนมาเนี่ยตั้งใจจะมาแค่แบบ สองสาม นาทีนะคะ ไว้แค่นี้แหละนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปแล้วก็ทักทายเซฮายอีกบ๊ายบายค่ะ Happy New Year นะคะ มีความสุขมากๆเด้อ